โรงเรียนวัดโป่งรัดประคุณวิทยาคารยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดโป่งรัดประคุณวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ หก หมู่ สอง ตำบลพับพา อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี สีประจำโรงเรียน ม่วง ชมพู อักษรย่อ ปจุดรจุด คำขวัญประจำโรงเรียน สามัคคีทวีปัญญารักษาสัตว์ อัตลักษณ์โรงเรียน รักดนตรีไทย เอกลักษณ์ รักความเป็นไทย ค่านิยม รักศิลป์ไทย ใฝ่ความดี มีคุณธรรม วิสัยทัศน์ ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การสนับสนุนของชุมชนที่ร่วมส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างยั่งยืน บริหารงานโดย นางสาวอัมพรคงเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโป่งรัดประคุณวิทยาคาร โดยมีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบสอง คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบสาม คน โดยมีการบริหารจัดการภายในโรงเรียนออกเป็น สี่ ฝ่าย ข้อมูลรายชื่อครูประจำชั้นในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม และข้อมูลรายชื่อครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภาพกิจกรรมบางส่วนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิเช่น กิจกรรมประชุมกรรมการสถานศึกษา ประชุมครู ประชุมผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมเดินรณรงค์ร่วมกับชุมชน กิจกรรมดนตรีไทย และกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เป็นต้น โรงเรียนวัดโป่งรัดประคุณวิทยาคาร ขอขอบคุณค่ะ